ศีลเรายังไม่ดี <coughs> ยังไม่บริบูรณ์เราก็ทำสมาธิไปด้วยเลย เจริญปัญญาไปด้วย นะคืออะไรก็ตามที่เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยเรา ต้องจับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลายหยิบมาทำเลยไม่ต้องรอนะ อย่างบางคนที่เขาถามเขาเป็นแม่ค้าขายปลายังต้องฆ่าปลาทุกวันอยู่ทำยังไงดีเนี่ยเขาต้องตกนรกแน่เลย บอกไม่ต้องกังวลเนี่ย <coughs> ขายปลาอยู่ต้องฆ่าปลายังหาอาชีพอื่นไม่ได้แล้วต้องขโมยไหมล่ะไม่ต้องขโมยไม่ขโมยค่ะดิฉันไม่ขโมยประพฤติผิดในกามไหมไม่ค่ะโกหกไหมเนี่ยค้าขายอยู่โกหกลูกค้าป่ะไม่โกหกนะก็รักษาเลยรักษาศีลตรงนั้นเลยนะ ดื่มสุราไหมไม่ดื่มไม่ดื่มรักษาเลยมีเวลาดูหนังฟังเพลงนั่งสมาธิบ้างสิอ่ะแบ่งเวลามานั่งสมาธิเห็นไหม อะไรเป็นกุศลทำเลยทำเลย ที่เรายังพอทำได้ มันก็จะเป็นยังไง ทุกอย่างมันจะบริบูรณ์จริงไหม พูดยุยงให้คนแตกกันไหมล่ะไม่ นะฝึกเลย พูดคำหยาบไหมไม่พูดเพ้อเจ้อไหมไม่นี่ได้สัมมาวาจามาครบเลยนะ พอได้สัมมาวาจาครบ <coughs> ขโมยก็ไม่ประพฤติผิดในกามไม่สุราไม่ สมาธินั่ง ติดอันเดียวฆ่าสัตว์นะเดี๋ยวก็ได้ เชื่อสิคุณความดีที่ตัวเองทำอย่างอื่นเนี่ยมันจะบีบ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 คนเนี้ยนะ แล้วมันจะส่งผลให้เขาเนี่ยได้อาชีพใหม่เอง อืม คนมันไม่ได้จำเป็นจะต้องมีอาชีพตามที่เรียนมาหรือว่า มรดกตกทอดจากปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ทำกันมาอย่างเดียวซะเมื่อไหร่บางคนก็ไปทางอื่นบ้างอะไรบ้าง นะ หรือเราทำมาแต่ก่อนมันก็อาจจะเปลี่ยนได้มันอนิจจังไม่แน่ แต่นั้นเราทำตรงเนี้ยทำความดีทำกุศล อย่างอื่นที่เราทำได้ ให้มากแล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานจิตเจริญจิต